ริมถนนสุขุมวิทและซอยนานา คุณจะได้สนุกสนานกับการช้อปปิ้งสินค้าที่ระลึกได้จากร้านค้าที่เปิดเรียงรายสองข้างทาง บนถนนสุขุมวิท สิ่งที่ดึงดูดสายตานักท่องเที่ยวที่เดินผ่านไปผ่านมาอย่างดีก็คือ สบู่แกะสลักที่เหมาะสำหรับเป็นของฝาก ร้านนี้เจ้าของร้านแกะสบู่อย่างปราณีต ที่นี่เครื่องประดับสตรีก็ยังคงได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นกิ๊บติดผมที่เป็นลายดอกไม้ รวมถึงแหวน ต่างหู สร้อยคอ กำไลที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติ ต่างสีหลายแบบ หรือแม้แต่เข็มขัดก็มีเช่นกัน ร้านขายกระเป๋าที่นี่มีหลายร้าน ตั้งแต่กระเป๋าเดินทางไปจนถึงกระเป๋าถือแบบต่างๆ ทั้งกระเป๋าที่ทำจากหนัง ทำจากไม้ กระเป๋าผ้า พิมพ์ลวดลายต่างๆ ดูเหมือนเสื้อยืดจะมีหลายแบบ แต่ละแบบก็สามารถสื่อความเป็นไทยได้อย่างดี ที่นี่นักช็อปทั้งหลายสามารถต่อรองราคาทุกอย่างได้โดยตรงจากพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ แน่นอนว่าสินค้าต่างๆที่เกี่ยวกับมวยไทยก็มีขายที่ซอยนานาแห่งนี้ สินค้าเกี่ยวกับของตกแต่งบ้านและของฝากอย่างไม้แกะสลัก ถ้วยชาม ก็มีให้คุณได้ช้อปปิ้งกันอย่างเพลิดเพลิน การเดินทางมายังซอยนานาก็ง่ายนิดเดียว เพียงนั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีนานา คุณก็จะได้เพลิดเพลินกับสินค้านานาชนิด